ฮัลโหลสายกรีน คุณเชื่อไหมว่านวัตกรรมที่เจ๋งๆ ที่ช่วยโลกมันไม่ได้มีอยู่แค่ในหนังนะ แต่อยู่ที่นี่เลยที่บูธ SCG ในงาน Sustainability Expo สองพันยี่สิบห้า มีแต่นวัตกรรมกรีนที่ทำให้คุณต้องร้องว้าว ไปดูกันเลยว่ามีอะไรที่คนมาเดินบูธจะ choose แบบไม่ลังเลบ้าง
อ่าชอบโซนสัตว์เลี้ยง เพราะว่ามันน่ารักมากเลย เป็นผลิตภัณฑ์รีไซเคิลด้วยค่ะ
เพราะมันเป็นสินค้ารีไซเคิลเลยคิดว่ามันดีต่อน้องสัตว์เลี้ยงแล้วก็ดีต่อโลกด้วยค่ะ
หนูชอบที่ว่าเอาสารเคลือบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันดูแบบนวัตกรรมเป็นอะไรที่ใหม่ดี รักโลกด้วย
ตัวนี้นะครับก็คือผลิตอิฐมวลเบาในการควบคุม carbon footprint ครับเขาใช้กระบวนการในการลด net zero หรือว่ากักเก็บคาร์บอนเนี่ยเพื่อมาใช้ในกระบวนการผลิตอิฐบล็อกเนี่ยก็คือเหมือนเป็นการลดปริมาณคาร์บอนไปในตัวด้วยครับ
ชอบนวัตกรรมที่เขาเอาผลิตภัณฑ์เหลือใช้เอามาทำเป็นพลังงานต่อ แต่เอาพลังงานที่เหลือใช้หรือวัสดุที่เหลือใช้แล้ว แทนที่เราจะไปทิ้งเอามาใช้เกิดประโยชน์
จะเป็นปูนลดคาร์บอนค่ะ ชอบเพราะว่ามันจะไปช่วยลดคาร์บอนได้
โห ฟังแล้วเลือกไม่ถูกจริงๆ ใช่ไหมล่ะ แล้วเนี่ย แค่บางส่วนนะ ใครอยากเจอนวัตกรรมกรีนเจ๋งๆ อีก ต้องมาด้วยตัวเองแล้วที่บูธ SCG ในงาน Sustainability Expo สองพันยี่สิบห้า มาเจอกัน